สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหยกสารวิทย์ Channel นะครับ วันนี้เรามานะครับผมมาดีลุนผลไม้ครับผมจะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์กะลาครับที่หนุ่มหยกแต่งกิ่งไว้ประมาณ 4-5 เดือนได้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลูกใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมมาดูกันครับ จะทำยังไงมาดูกันครับวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ด้านหลังผมก็เต็มต้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ความภาคภูมิใจนะครับ ที่แต่งกิ่งผลไม้ได้ดกขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ ดูครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวหนุ่มหยกทำให้ดูครับท่านผู้ชมมาดูด้วยกันมารับชมนะครับ ไป นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่รหัสวันนี้ก็จะเอา21นะครับ ถ้าลูกไหน ถ้ามันลูกเล็กนะครับ มี2ลูกนี้ก็เอาลูกหนึ่งครับ ลูกหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ถ้าลูกไหนแบบว่ามันดกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าลูกมันเล็กก็เอาลูกหนึ่งครับผมตัดทิ้งครับ นี่ครับผม แค่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งโดดๆเดียวๆไปเลยครับ ต้นนี้ก็กิ่งหักครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ดกมากดกก็ไม่ดี แบบนี้มันดูแล้วรูปร่างลักษณะก็ไม่น่าจะใหญ่นะครับก็ตัดออกเอาแค่ลูกเดียวพอ ต้นนี้ก็3ลูกนะครับ ก็เอาออกเลือดหนึ่งก็ได้ พอไม่โตครับไม่สวย แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ลูกนี้ไม่สวยครับตัดทิ้งเอาแค่2ลูกพอ เอา2 1นะครับ ถ้าลูกมันเล็ก มันเยอะก็เอาแค่2พอ 2 2 1ลูกแบบนี้ถ้ามี2นะก็เอาไว้ครับ มันลูกใหญ่แล้ว ผ่าน ลูกนี้4ลูกครับ ตัดเอา ไว้แค่2พอ2 1ครับวันนี้รหัสวันนี้2 1นี่ครับดกเกินไปครับพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์กะลานะครับ กะลาหรือว่ากะลา ตัดออก นี่ครับ3ลูกก็เอาออกลูกหนึ่ง เราก็ดูก่อนลูกไหนไม่สวยแล้วก็เอาออก ตัดทิ้งนะครับ ลูกไหนไม่สวยตัดทิ้ง ลูกนี้เล็กลูกนี้แคระครับ ลูกนี้แคระแกนก็เราตัดทิ้ง เอาลูกสวยๆไว้ ไม่ใช่ว่าเอาลูกขี้เหร่ออกไม่ใช่ว่าเอาลูก สวยๆออกนะครับเหลือแต่ลูกขี้เหร่นี้ไม่ใช่นะครับ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ จะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์กะลา ทิ้ง ลูกนี้ก็ตัดทิ้งครับ มีสองครับ ถ้าลูกนี้มันแคระก็เราก็ตัดทิ้งเอาลูกเดียวพอ ก็ทำแบบนี้นะครับทั้งวันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ว่าจะร่วงเต็มพื้นไหมก็มาดูกันครับ เราไม่เสียดายครับผม เราชินแล้วกับเรื่องพวกนี้นะครับ ทีมงานคุณภาพ ทำลูกเล็กให้เป็นลูกใหญ่นะครับทำลูกใหญ่ให้เป็นลูกคุณภาพนะครับ ก็หนุ่มหยกนี่แหละครับท่านผู้ชม โอเค กว่าจะขายได้ก็ต้องผ่านกรรมวิธีหลายอย่างนะครับ ต้องผ่านมือหนุ่มหยกก่อน นี่ด้านบนนี่ก็ดกครับ เดี๋ยวหนุ่มหยกจัดการให้ สวยๆงามๆเลย ก่อนถึงมือลูกค้าเราก็ต้องคัดคุณภาพ สวยๆนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผม เดี๋ยวหนุ่มหยกทำงานก่อนโอเค นี่ ดกมากนะท่านผู้ชม เอาแค่2ลูกพอ เลือกลูกที่สวยๆไว้นะครับ ดูแล้วถ้าคนไทยอยู่ทางบ้านนะครับ ดูแบบนี้ก็ จะรับไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเราอยู่ทางนี้เราก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม ชินแล้ว เพราะว่า พวกเรานี่จะดูออกนะครับลูกไหนจะได้ขนาดเท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่แล้วก็ปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเราดูออกแล้ว คำนวณได้นะครับแต่ละต้น ปีนี้ไม่เอามากเอา2ตรงไหนไม่สมบูรณ์แล้วก็เอา1ลูกมากก็จะเอา1นะครับท่านผู้ชมลูกที่สวยไว้ เดี๋ยวไม่โต โอ้ดกครับท่านผู้ชม นี่ก็ปล่อยไว้เอา2เดี๋ยวให้มันโตกัน นี่นะครับท่านผู้ชมหลังจากเรา ปลิดลูกคัดเลือกลูกเสร็จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเต็มพื้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ร่วงเต็มพื้นเลยครับ หลังจากเราคัดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับมีระยะห่างของลูกนะครับมีช่องไฟมี ความห่างแล้วก็ไม่ชิดกันเกินไปไม่แน่นกันเกินไปนะครับ ก็จะสเปรย์ฮอร์โมนเข้าง่ายครับ ก็จะไม่เปลืองปุ๋ยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเต็มพื้นนะครับ หลังจากเรา คัดเสร็จก็ มาตรวจดูก็เต็มพื้นนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม ของอิสราเอล นี่ครับท่านผู้ชมเต็มหมด ก็จะเต็มพื้น โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับผม ผมหยกสลวิท Channel จากลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บาย